สองวินาทีเท่านั้นเองแปดคู่เต็มอิ่มดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่นะครับพร้อมด้วยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่นะครับแล้วก็คุณหนึ่งฝากย้ำมาเลยไทยพยัคฆ์ยิมครับไทยพยัคฆ์ยิมบึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหกโดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ดูว่าเฉียบขาดนี่จะออกมาเร่งเกมแล้วนะครับมียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทด้วยนะครับโอ้เบียดเข้าไปปล้ำในสู้กับเพชรชลธารนะครับจังหวะเพชรชลธารโอ้ไฟนี้ก็ดูว่ามาแข็งแรงมาแข็งแกร่งนะครับกดแขนเอาไว้เอาละครับจังหวะต่อยหมัดนี่บวกกันนี่น่ากลัวทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้โหชกกันห้าชกกันห้ายกนะครับแต่ว่าซัดกันตั้งแต่ยกแรกครับยกนี้เป็นยกที่สามครับคู่เอกนำรายการของเราภาคที่สองครับเฉียบขาดลูกศิษย์จาตุกางเกงแดงน้ำเงินกออดิศักดิ์เพชรชลธารครับกดแขนและเข่ากันตีตีได้ไหมถ้าตีไม่ต่อเนื่องกรรมการจิรศิลป์ก็ต้องงัดออกมาครับมามาสู้กันกลางเวทีครับ
มาโอ้ยภาคที่แล้วก็แบบนี้แหละครับมาสุดมันเล้าใจแล้วก็เป็นเฉียบขาดมาพลิกแซงสองต่อหนึ่งเสียงเดี๋ยวดูวันนี้ครับโอ้โหมากำปั้นไปก่อนมานายมัด มาเออมาไม่เหลี่ยมเหลี่ยมอือหืออ่ะแยกก่อนครับแยกก่อน
เอาละครับจะช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับเพชรชลธารนี่เวลาปล้ำในนี่ก็ตีได้เจ็บๆหนักๆมาดูว่าเฉียบขาดจังหวะล้วงลำตัวนี่โอ้โหเลยเนาเพชรชลธารก็ทำท่าสะดุ้งให้เห็นแล้วครับเอาละครับเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มเร่งขึ้นมาเสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
โอ้ทำท่าจักรจีไม่ได้เลยนะครับเพชรชลธารครับ ช็อตที่เอาบวกกันอ่าตีมาครับ ยัดเข้าไปครับอ้าวพยายาม ตั้งขาตั้งขาครับไม่ เอาลงเอวตีได้ไหมมาคู่นี้นี่โอ้โหทันกันเหลือเกินครับหมัดแข้งซ้ายไปครับอ่าเฉียบขาดเดินต่อเอาโอ้โหกดมาเสียบครับเพชรชลธารอ่าเอาเข้าเชือกเข้าเชือกอ่าเข้าเชือกแล้วยังคืนไม่ได้ครับแยกเลยครับ
อ่ะนี่ครับไม่สนมาแดงมาจำดีเดือดจากหนองบัวลำพูน้ำเงินนี่ก็จำบูจากกระบี่โอ้ยดูครับอืออ้าวนี่ครับมามีช่องไฟหน่อยนึงโอ้โหอ้าวฟันล่างไปเพชรชลธารอ้าวหมัดมาหมัดมาไหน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 
เบียดกันสนุกเร้าใจเลยนะครับอาวุธมวยนี่ดูคล้ายกันเลยครับคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยโอ้มาเฉียบขาดหมัดล้วงลำตัวมาอีกแล้วนะครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าดูว่าโดนเข้าไปก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันเพชรชลธารลำตัวแต่ก็ยังฮึดอยู่นะครับพยายามจะเบียดปล้ำในติดตลอดครับ
โอ้โหชกกัน ไม่กลัวเจ็บกันเลยอะครับ ออกกันแต่ละครั้งนี่เสียวแทนครับเสียวแทนครับหมดยกที่สามครับ เดี๋ยวไปเติมพลังแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาแลกเดือดกันยกสี่ครับ
มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมีสองกลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะน้ำมือตาลายคล้ายจะเป็นลมสูดดมยาดมตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นี่ชิงเดินกันเลยนะครับเฉียบขาดก็จะเดินแต่ว่าเพชรชลธารนั้นชิงเดินก่อนเอามาอีกแล้วนะครับโอ้ต่อยหมัดล้วงลำตัวเบียดเข้าไปมาดูกันที่วงในต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับเพชรชลธารโอ้โหพอแทงแล้วก็ตั้งกำแพงด้วยครับเฉียบขาดนะสนุกแน่ครับแบบนี้
โอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้เลยนะครับอ้าว หักเททิ้งไปเลยครับ อ่าพาไปทิ้งซะหน่อยครับจากหนองบัวลำพูครับเฉียบขาดอ้าวล้วงท้องล้วงท้องจักรจีไหมตีมาขึ้นคอเอาเพชรชลธารตีได้ไหมมายังยังตีไม่ได้กรรมการงัดออกมาเลยครับ
เออนี่ครับโอ้โหสายตัดลำตัวมาแต่ว่าอืมอืมอืมแม่นายมาตีกันไม่ถนัดเลยครับอาจารย์จิรศิลป์แกแยกหมดเฉียบขาดเดินใส่เข้าไปแม่เดินหน้าใส่ชนอย่างเดียวดูครับมาโอ้โหในมาในนี่จับแล้วโอ้โหได้เปรียบใครได้เปรียบครับพี่ลี
โอ้โหแลกกันสนุกเลยนะครับวงในก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างโดนอยู่จังหวะใครจะล็อกใครจะจับได้ดีกว่ากันเอามาดูจังหวะนี้โอ้เพชรชลธารก็แทงได้สวยๆแรงๆเอาละครับแบบนี้ ในเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับยกที่สี่พยายามจะเบียดเหมือนเดิมนะครับใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับอย่างที่บอกอาวุธมวยนี่ถือว่าคล้ายกันครับ
ถูกที่ถูกเวลาครับถูกที่ถูกเวลาครับคู่เอกนำรายการของเราครับสองภาคนี่ไม่พอหรอครับโอ้เอาโดนแข้งไปครับมากดกดมาเสียบไปเลยนะครับเฉียบขาดมีศอกคืนไปครับอ้าว วงในวงในมาถ้าวงในไม่ต่อเนื่องกรรมการก็คงจะต้องออกแรงอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะมาว่ากันไม่ก็โอ้โหขวาครับเพชรชลธารแม่ในมัดเฉียบขาดโอ้โหดูครับมาเข่านี่ยกพร้อมๆกันเลยยกไปเฉียบขาดอ่ะ ห้ายกแต่ว่ามันมันยังไม่ถนัดทันนี่เอาว่ากันต่อตอนนี้อุ้ยบวกคอมไปคอมไปโอ้ยยัดไปเพชรชลธาร หมัดกับเข่าสู้กันครับ
โอ้โหดูว่าจังหวะจับได้โกงแทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับเพชรชลธาร เล่นเอาทำท่าจะช้าลงไปเลยนะครับเฉียบขาดเบียดยังหาเอาเลยครับเริ่มได้ใจเริ่มเบียดแล้วก็ยังมีหมัดนี่ศอกนี่บวกอยู่ตลอดยังไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาละครับโอ้โหพยายามจะฮึดพยายามจะพลิกเกมให้ได้ตลอดนะครับ
วันนี้นี่เพชรชลธารแข็งแรงมากครับ แล้วดูครับแกยังเดินไม่หยุดนะครับ รู้ดีแหละครับเจอมวยประสบการณ์สูงๆอย่างเฉียบขาดนี่ปล่อยให้หายใจมากไม่ได้ครับ ปลายยกครับสิบวิ ดูเฉียบขาดจะเหนื่อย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 ลงไปครับ โอ้โหวันนี้มาแข็งแรงเหลือเกินครับเพชรชลธารครับหมดยกที่สี่ครับ
ไปเลย ควรจะมีโหลดติดมือถือเอาไว้เลยครับดูมวยสุดคุ้มแปดคู่เต็มอิ่มครับที่สำคัญ delay เพียงแค่สองวินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่นะครับขอบพระคุณแอปพลิเคชันพลายทีวีอ่ะว่ากันต่อยกสุดท้ายมาเฉียบขาดต้องงัดงัดของแรงของหนักแล้วครับ
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับจ่าตู้นี่สั่งเดินต่อยหมัดสับศอกแล้วนะครับที่สำคัญมียาฉีดมา สี่แสน บาทเลยนะครับให้กับเฉียบขาด จะเก็บอัดฉีดไปได้หรือเปล่าก็อยู่ที่เฉียบขาดเองแล้วนะครับต้องพยายามฮึดแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นดูจะอ่อนละหยโรยแรงไปเยอะนะครับ โดนปล้ำมัดฟัดตีไปเรื่อยครับ
หายใจไม่ทันนะครับเฉียบขาด รู้เลยนะครับว่าโอ้ต้านต้านน้องไม่อยู่ครับดูครับแขนห้อยแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเพชรชลธารกับคึกครับขนาดแกเข้าในเข้าในแกยังมีเขย่าคึกมากครับ โอ้โหวันนี้นี่ มาทานอะไรมาครับเพชรชลธารนี่ยกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เร่งตั้งแต่ยกสองเป็นต้นมาด้วยครับ
อือหือนี่ครับ อ่าต้องชื่นชมเลยครับการทำมวยของค่ายกออดิศักดิ์มาเฉียบขาดแกก็โอ้โหถือว่าผลงานนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับโอ้แต่ว่าวันนี้โอ้ยมาโดนโดน มา ก็เร่งมาตั้งแต่ยกแรกจนผ่านไปสี่ยกมามาถึงตอนนี้นี่พยายามเปิดก๊อกสองแต่ว่าโอ้ยเพชรชลธารแกก็แหมดุดุตลอดเลยครับพี่อาลี
ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับเฉียบขาด ยังพยายามฮึดอยู่ยาฉีดนี่เยอะด้วยนะครับเกือบครึ่งล้านเลยนะครับดูว่าจะทำได้หรือเปล่าหมัดขวาแต่ว่าเรี่ยวแรงนี่แหละครับเป็นอุปสรรคนะครับดูอ่อนละหยโรยแรงไปแล้วในช่วงปลายโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนนี่แหละครับโอ้โหยังประมาทไม่ได้จริงๆนะครับหมัดมวย
ที่สำคัญเวลาครับเวลานี่ยังพอทำให้สร้างผลงานได้ครับเฉียบขาดมาแล้วที่รังสิตนี่ เคยคว้าอัดฉีดมา ห้าแสน มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแหมวันนี้รออยู่เหมือนเดิมครับพี่อาลี
เอาละครับโค้งสุดท้ายนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้าย ต้องล็อกต้องประคองเกมเอาไว้ก่อนแล้วครับเพชรชลธาร เรียกว่าเผาเวลาไปเรื่อยนะครับล็อกมัดไปมาดูว่าเฉียบขาดเอง ดูว่าจะอ่อนแรงนะครับแต่ก็ยังเดินอยู่นะครับยังไม่ยอมนะครับ พยายามขยับมั่นใจแล้วนะครับเพชรชลธารออกซ้ายออกขวามากลายเป็นมวยฝีมือแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้าย
มามาอีกประมาณยี่สิบกว่าวินาทีเฉียบขาดกำปั้นบายโอ้โหแต่ว่า ว่าดูจากสถานการณ์ ดูจากสถานการณ์นี้ก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายๆดูครับโอ้โหดูไม่เบื่อเลยครับเฉียบขาดตอนนี้ครับโอ้โหเวลาก็ไล่หลังมาเรื่อยๆครับพี่อาลี
ก็พยายามจะฮึดแล้วนะถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเฉียบขาดนี่ก็ข้ามศึกมานานนะครับยังยืนระยะได้ครับ ครบห้ายกไปแล้วครับนี่แหละครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับขอโทษขอโพยกัน เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อือหืออ่ะเดี๋ยวต้องดูนะครับ ภาคที่แล้วเฉียบขาดมาเฉือนชนะมาเดี๋ยวดูภาคนี้ครับดูภาคนี้ดูว่าเพชรชลธารนี่แก้มือล้างตาได้สำเร็จหรือเปล่า นะครับ อ่ะ อ่าแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรชลธารกอดิศักดิ์ครับวันนี้แก้มือล้างตาสำเร็จครับนี่ครับโอ้โหสะใจสะใจครับเพชรชลธารกอดิศักดิ์ยอดนักชกจากกระบี่